สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้าแวก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนกระดาษนะคะ ที่ประตูหน้าต่างแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
บานใหญ่แล้วก็ทำสองบานค่ะ อันนี้สองบานแล้วก็มีหน้าต่างอีกสองบานเล็กนะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันน้าแว Japan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้าแวก็พาลูกชายมาด้วยนะคะ
こんにちは、コキ。
ค่ะ เออ ก็ว่าจะให้มาช่วยทำกระดาษนะคะ อันนี้ก็เป็นกระดาษติดประตูหน้าต่างของญี่ปุ่นนะคะ แบบญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้าแวจะให้ดูนะ เป็นสมัยก่อนลูกน้าแวเด็กๆเนี่ยเขาก็เอานิ้วจิ้มจิ้มดูสิคะ หลายปีตั้งนานแล้วน้าแวก็ไม่ได้ทำเลยวันนี้ก็ว่าจะมารื้อทั้งหมดออกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูมันจะมีตรงนี้อีกนะโคกิให้ให้ดูสิ นี่
これ。
อันนี้ดูมุมนี้สิคะ อันนี้ก็รูใหญ่เลย อันนี้ก็กะว่าจะรื้อทั้งหมดเลย อุปกรณ์นะคะก็จะมีนะคะน้าแวะซื้อมาเป็นอย่างเซตเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีกาวนะคะ แล้วก็คัตเตอร์นะคะ มีคัตเตอร์ที่ไว้สำหรับตัดกระดาษ แล้วก็จะเป็นอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแผ่นเหล็กเพื่อที่ว่าจะทับตรงไม้นะคะ แล้วก็ให้เราตีเวลาเราตัดกระดาษเนี่ยจะให้ตรงอ่ะนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดสามอันอยู่ในหนึ่งเซตนะคะ หาซื้อได้ตามร้านโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ทั่วไปนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะมีน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้าแวะก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยชุบน้ำเพื่อที่ว่าจะให้ กาวเนี่ยเขา ออกหลุดออกได้ง่ายนะคะ และอันนี้มีผ้าสำหรับเช็ดนะคะ แล้วก็อันนี้มีเทปด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้กระดาษน้าแวะใช้อย่างยาวนะคะ อันนี้เราหาซื้อได้ที่ร้านโฮมเซ็นเตอร์ทั่วไปนะคะ ความยาว เก้าสิบสี่ เซนนะคะ คูณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอา กระดาษอันเก่าออกนะคะ เราก็เอาฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำแล้วก็เกี่ยไปที่ตาม ตามตารางของไม้นะคะ ไม้นี่เขาจะเป็นตารางตารางตรง ตารางตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็มีนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ พอกระดาษเขาโดนน้ำแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะพองตัวขึ้นมานะคะ กาวเขาก็จะคลายตัวนะคะ เราก็จะลอกเอากระดาษออกมาได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ เราก็ลอกเอากระดาษเก่าออกเลยนะคะ พอกระดาษเขาถูกน้ำชุ่มแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ลอกออกไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆลอกออกค่ะ
กระดาษนะคะ สมัยก่อนเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะแวะซื้อมานะคะ ตอนซื้อตอนทำบ้านใหม่ๆกระดาษเนี่ยกระดาษโชจิเนี่ยจะเป็นสีขาวขาวสว่างแต่พอโดนแดดเนี่ยนะคะเขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้นะคะ ก็ตั้งแต่ทำประตูมานะคะ โชจิมาทำประตูโชจิมาก็ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะเพื่อนๆสีเขาก็จะขุ่นหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะโอ้ยลอกออกมาสวยเลยค่ะ โอ้ยเป็นแผ่นเลยนะโคกิอืม นี่นะคะอันนี้ก็คืออันเก่านะคะ ลอกอันเก่ามา นี่ทั้งหมด ทั้งหมดสี่บานนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือนี่นะคะ น้องโคกิส่วนที่เหลือนี่เดี๋ยวเรา
อืมแล้วก็
ก็เอาผ้าเช็ดเอาก็ได้นะ
ใช่ครับเอาผ้าเปียกๆอ่ะ
เอาผ้าเช็ดเอา เออเอาผ้าเปียกๆมาเช็ดค่ะผ้าเปียกๆหรือว่าจะเอาฟองน้ำก็ได้นะคะ
ตอนเนี้ย
ถูเอาส่วน กระดาษที่ยังติดอยู่เอาออกนะคะเนี่ยค่ะ ถูออกหน่อยแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะเราต้องทากาวถ้าเกิดกระดาษอันเก่าอยู่เนี่ยนะคะกาวก็จะไม่ติดนะคะ
นี่ล่ะไป
เมย์เขาจะทำงานกันมาทำอะไรตรงนี้นะลูกอ่ะ
ไปแล้วเอา
อ่าอ่ะ
เล่นเล่นแล้วเล่นแล้ว
เอาเทปนะคะแปะไว้ก่อนนะคะ อันนี้เวลาเราจะเอาก่อนที่ว่าเราจะเอากระดาษวางนะคะ ก่อนที่ว่าเราจะทากาวเราเอา เทปนะคะ แปะ กระดาษไว้ก่อนนะคะ กันกระดาษเลื่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ คลี่กระดาษออกมาเพื่อที่ว่าจะดูว่าความเท่ากันอ่ะมันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ลองคลี่ดูอันนี้นี่ค่ะ
อือฮึ โอเค
อืม อันนี้ได้แล้ว พอรู้ว่า กระดาษเนี่ยเขาตรงกับช่องของไม้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาลงกาวกันเลยค่ะ พอเมื่อกี้เนี่ยเราวางกระดาษแล้วกระดาษตรงแล้วปุ๊บเนี่ย เราเอากาวลงเลยนะคะ กาวอันนี้นะคะเขาก็จะเป็น กาวสำหรับทาขอบไม้โดยเฉพาะเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตรงปลายอ่ะตรงปลายนะคะเขาจะโคกิเอาให้ดูนิดนึงลูกเออเนี่ยค่ะเออเห็นชัดเลยนี่ตรงปลายเนี่ยเขาก็จะเป็น เป็นช่องๆไว้สำหรับเวลาทาลงไปนะคะโคกิลองทาสิครับ
เดี๋ยวทาตรงนี้ก็มันจะเป็นช่อง
เนี่ยค่ะ เออเนี่ยค่ะเป็นช่องพอดีเลยเนี่ยเห็นไหม ช่วงระหว่างโคกิลองทาสิครับลูก
ครับ
นี่เออ ก็กาวก็จะไหลออกมาพอดี
อืม
ใช้สะดวกมากๆเลยค่ะ ตามร้านโฮมเซ็นเตอร์เขาจะมีขายนะคะแต่อันนี้ที่นแวะซื้อมาเขาจะเป็นเซ็ตมีกาวมีคัตเตอร์แล้วก็จะมีไม้บรรทัดนะคะ ทาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่ม เอากระดาษ คลี่กระดาษออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆคลี่ออกมาเลยนะคะเนี่ยค่ะ พอคลี่เสร็จแล้ว ไม้บรรทัดที่น้าแวะซื้อมาเป็นเซตนี่นะคะเขาจะมีมาให้ เขาจะหนักหน่อยเราก็เอามาเกลี่ย เกลี่ยให้เนื้อกระดาษกับกาวเข้ากันนะคะ ไม้บรรทัดนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราก็มาเกลี่ยนะคะ นะคะเราก็มาเกลี่ย เกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะให้เนื้อกระดาษเขาเรียบนะคะ เราจะใช้มือก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่บังเอิญนะแวะมีไม้บรรทัดอันนี้ก็จะทำให้เรียบขึ้นนะคะ หรือว่าเราจะใช้ไม้อย่างอื่นก็ได้นะ ค่อยๆเกลี่ยเข้าไปให้เนื้อกระดาษกับ ไม้เนี่ยให้เขากลืนกันไปนะคะแล้วก็ตัวกระดาษก็จะติดกับกาวด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะตัดขอบที่เขายื่นออกมานะคะ เศษกระดาษนะคะ ขอบกระดาษที่เขายื่นออกมาตรงนี้เราจะตัดออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพอตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็ลอกออกมา นี่ค่ะ ก็ได้แล้วอันนี้ก็คือเศษนะคะอันนี้เราก็ไม่เอานะคะ ค่ะ นี่ก็จะได้เป็น ขอบของเขาแล้วนะคะ
มีทำความนิดนึง
อืมไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ขอบ ที่สวยแล้วนะคะ
อืม
นี่ค่ะ อันนี้ทำออกมาแล้วนะคะก็จะได้เป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะคะ เรียบเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้สองแผ่นเลยนะคะอันนี้แผ่นหนึ่งแล้วแล้วก็ด้านนี้อีกนะคะ อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นออกสีขาวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราใช้ไปนานๆเขาก็จะออกเป็นสี ขาวขุ่นขึ้นมาอีกหน่อยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เราทำออกมาแล้วก็ดูเรียบเหมือนที่ว่าเรา ไปจ้างเขาทำมันก็เหมือนกันนะคะอันนี้เราทำเองซื้อมาก็ใช้กระดาษเนี่ยนแวะซื้อกระดาษมาหกร้อยกว่าเยนนะคะแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดรวมแล้วประมาณเซงเยนเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะอันนี้ได้บานหนึ่งแล้วนะคะ เวลาเราจะใส่บานประตูนะ เราก็บานประตูไม้อันนี้นะคะ เอาด้านบนเสียบเข้าไปข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนเขาอะนะคะ ก็เรียบเลยค่ะ ไม่ต้องไปจ้างเขานะคะ เราซื้ออุปกรณ์มาจากร้านโฮมเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็มาทำกันเองนะคะ ยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะน้าแวก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะโคกิขอบคุณ
ありがとうございます。
ผู้ชมด้วยนะคะ ที่รับชมคลิปน้าแวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะน้าแวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าแวในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้น้าแวกับลูกชายนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะโคกิไซโยนาระวะ
さよなら。
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ